นะจ๊ะ
อยู่ไหน อยู่นี่
อ้าว
อ้าว
ไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอนะจ๊ะไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ
ต้อง
ปากแบะหมดแล้ว ไม่เปลี่ยนนะ
อีเพียงนั่นผัวมึงเหรอ
อยู่นี่
นี่น้องมึงอยู่โน่น
เอ้า มึงจ้าง
มึงเอาหน้าม้ามึงขึ้นหน่อยสิ
ทำไมล่ะ
จะได้มองเห็น
ไม่เอาจ้างมา
เห็นไหม ยังไม่ทันไรเลย มาแล้วหนึ่งเจ้า แล้วเมียที่เหลือจะรอดไหมเนี่ย
มาตั้งไกล
ไม่น่าเลยกินกับจอน แต่เงียบๆก็ไม่ได้
อย่างนี้ก็ต้องเจอ เจอเนี่ยตัวดี
อ้าวไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะ
อ้า ว นี่ นี่
ไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ ยืนอยู่ตรงนี้กันนะ
กลับแน่นะเพคะ
กลับดับแน่จ้ะขวัญเดือน
กลับนะเพคะ
จ้าเดี๋ยวพี่มานะ
เพคะ
มาแล้วสอง สาธุเจ้าบ้านเจ้าเมือง ขอให้ลูกช้าง รอดพ้น จากเรื่องไม่ดีด้วยเถิด ถ้าเกิดว่าลูกผ่านพ้นไปได้ ลูกจะเอาไก่สดมาถวาย
อืม
หลายจริงๆเลยมึงไอ้ควายชัย มึงทำน้องกูท้อง
โน่นโน่นคนโน้นไม่ใช่คนนี้ โน่น
ไข่ ปิดหน้าปิดตา มาแล้วสอง อีกคนหนึ่งก็จะครบแล้วเมียเรา
จะเห็นไหม
จะมาไหมนะ
ไม่เห็นแล้วมั้ง
อ้าว นี่นกที่ไหนครูครู
อยู่นี่ไม่ต้องเลย
อ้าวไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆแต่พี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะ
พูดแล้วนะ
ไม่เอาไม่พูดนะ เดี๋ยวพี่ไปพาไปต่อขนตาล่างใหม่นะ เปลี่ยนร้าน
ยืนรอตรงนี้นะจ๊ะ
นี่มันเส้นใหญ่ไปนิดนึง
เห็นชัดๆ
ดันนี่อาย
อ้าว ทำไมมาพูดอาจารย์รักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเธอเพิ่งกลับมาเธอบ้านนะจ๊ะไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ
โอ้ย เล่นกันนานนะผากร้อนไปหมดแล้ว ไอ้หนูไม่สงสัยตาเรื่อง
สงสัยอยู่แหละจะปล่อยให้ร้อน
อะไรเรื่องนี้มีเดอะฮักด้วยเหรอ
เดี๋ยวฮักไม่รู้อ่ะไม่มีเดินทักเลย อย่าส่องมากลูกเดี๋ยวฝ้าขึ้น
เดี๋ยว แกเป็นใครเนี่ย ใครอะ
ใคร
อะไรมา รักเธอเนี่ยเนี่ย
ฉันเป็นเมียของเธอ
เมียฉัน
เมียเดียวเมียหนึ่ง
นี่เมียฉันครบแล้ว
รู้แล้วฉันเป็นเมียหนึ่งเมียเดียวคนอื่นไม่เกี่ยว
เมียหนึ่งเมียเดียวของใคร
ของเธอนั่นแหละ
โอ้ย
ตอนไหน
ถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็มาทางนี้สักที ตาจะบอดอยู่แล้วส่งเลยนักหนา
เมียใครตอนไหน
ตอนเป็นม้า
โอ้โห ตาคนนี้เป็นเมียม้าซะด้วย
เรียบร้อยยังนะเฮ
อ้าว หลวงตา
อ้าว
โอ้สบายดีนะ
อ้าว อ้าว
ไม่สงสัยแสงที่หัวเลยเหรอ
อ้าวแสงเป็นไรอ่ะ
ใคร ฮะ
เอ่อครบแล้วจ้ะ
เรียบร้อยแล้วนะแฮ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
แล้วแขกเรือเรียบร้อยแล้วนั่นใครน่ะที่ตามมาด้วยน่ะ
จ้ะ อ๋อ หลวงตา
เจ้าพิธีเป็นเจ้าพิธี
หลวงตามาด้วยเหรออ๋อเป็นหน้าพิธีเหรอฤาษีอ๋อท่านค่ะท่านค่ะ
เลินพร
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรทำไมหน้าแดงเถือกเต็มหน้าเลยคะท่านเออไม่ทราบว่าเป็นรอบเดือนหรือเปล่าคะท่าน
เจ้าสาวเอาอะไรมาปะปนกันหน้ากูอีกแล้ว
คือเห็นหน้าแดงเต็มไปหมดเลยนะคะท่าน
โดนนกจิกจ้ะ
อ๋อนึกว่าเป็นเดือนนะคะท่าน
อีหนูเคยมีเคยมีผัวเป็นฤาษีไหมลูก
เฮ้
ยังไม่เคยค่ะท่าน
แทนที่จะโมโหไปรักไปชอบเขาอีก เดี๋ยวเมียก็ตีตาย
เรียบร้อยอ่ะมโหรีเชิญจ้ะเดี๋ยวแต่งเลยนะอ่ะแล้วแล้วก็ไปเอาไปเอาหอยมา
หอยอะไรนะเฮ
หอยมึงแล้วมั้งหอยสัง
แล้วก็ไปบอก
เออเร็วเข้า
คนทั้งงานใช้เราอยู่คนเดียวเนี่ยอะไรนักหนา
โอ้โห บ่นบ่นบ่น ตายแล้ว บ่นจริงๆเลย
ไม่ค่อยได้ทำอะไรพอใช้ทีกระบนอีสัตว์ กูด่าได้พี่สาวกู
เออรู้
โอ้มันไม่ติดกิ๊กนั่นเนี่ย
เสด็จพี่
เขายิ่งบอก
แต่งงานแล้วนะ
อย่าแต่งตัวมักง่าย
เออ
ยินดีต้อนรับน้องเขยแห่งเมืองขานาแฮ ขอให้เจ้ามีความสุขมากๆนะนาแฮ
เนี่ยค่ะ พ่อปู่มินทรา
ไม่ใช่
พี่ขจรพี่ยินดีด้วยนะนาแฮ
ตาเพื่อนตาปะเนี่ย
เขาไม่แต่งหน้าแต่ทำไมเขาแก่เท่าตาเลยลูก
อุ้ย
ตาจะขอเป็นคนลดต่อไป
อุ้ย มีพระมีเจ้าฤาษีมาอวยพรไหน
ขอบคุณหญิงสาวเมืองขานาฮี
มา
กูไม่ใช่คนเมืองนี้นี่จะไปรู้ไหมลูก
ตา
วันนี้เป็นงานมงคลแขกเหลือมากล้นมากันมากมาย
แบบนี้
มากันทั้งหญิงทั้งชายมากันมากมายส่งเสียงก็ให้เอ็ด สอนรามเขาเป็นเจ้าภาพกินกันลาบคาบลาบหมูลาบเป็ด วันนี้ส่งตัวเข้าหอเจ้าบ่าวแล้วก็จะต้องเหนื่อยต้องเหน็ด
อุ้ยชอบ
เจ้าบ่าวควรดื่มกระทิงแดงกินกันตาแจ้งไม่สี่ก็เจ็ด
กระทิงแกง
หน้าที่ของตัวเจ้าสาวหน้าที่ของตัวเจ้าสาวจะรู้ไหมเล่าให้เจ้าบ่าวเขา
ว้าย ร้องอะไรจ๊ะ
สวมแหวนเพชร
อุ้ย
เออ
น้ำแดง
สวมทำไมอ่ะอีกนิดเดียวจะได้อยู่แล้ว
เออ
เลยไปสวมซะได้เสียดาย
ไม่ได้สวมไม่ได้เพราะว่าดื่มกระทิงแจง
ทิ้งแดง
เมื่อกี้ร้อง
จริงใช่
ร้องกระทิงแจงอยู่เมื่อกี้ได้ยิน
รีบเห็นเจ้าสาวแล้วตื่นเต้น
นี่เอาแล้ว
เสียดายอ่ะ
อ่าลดหลายรอบแล้วเนี่ย
ไอ้หนู
เออ
เมียใส่ลูกกระสุนแล้วนะเดี๋ยว
นี่ปั่นหน้าดูเลยนะ
เออ
ส่งตัวเข้าหอเรียกตา
อุ้ย
ดับไฟให้มืดที่เหลือตาเคลียร์เอง
นั่น
ตาชอบเป็นแน็กน่ะ
ตายังมีแรงอยู่แล้วเนี่ย
ตาชอบหน้าลายลูก
ตาจะไปทำไฟให้
ได้หรือยังเนี่ย
หมดหรือยัง
ใจ ไม่ชอบ ไหนดูสิอยากเห็นหน้าเจ้าสาวจะสวยสักแค่ไหนเชียว หน้าลายยังกับไก่เขี่ย ทำไมสูงป่องแบบนี้ไม่ชอบหรือไง
ชอบ
ขอให้ผัวเป็นน้ำมัน เมียเป็นไฟเจอกันทีไรก็ลุกพึบลุกพึบ
แต่แล้ว
เดี๋ยวพาไป
ไปไหน
ต่อตาล่าง
ใจเย็นน้องผักบุ้ง
เล่นใหญ่ไปเลย
อะไรเนี่ย
ตลกหรือไงฮะ
ชอบชอบนี่ดอลลี่อาย เป็นสาวเกาหลี
นี่คู่แข่งกับปอยตีชดา
เขาคือ
ปอยชอบตีกับตา
ไม่เคยจ้ะ ตูดกระมังเลย
เขาว่ามึง
รู้แล้ว
อ้าว แหม นี่เหรอเจ้าสาว ดูไม่ได้เลยหน้าก็ลายไม่รู้ว่าตรงไหนลายบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
รู้ได้ไงเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวตาเอ็กซเรย์ให้ลูก
เฮ้ย
หลวงตาจ้องจะเอ็กซเรย์หมด
ชอบหน้าลาย
แหม
ถือศีลยังไง
มีเมียแต่ละคนเนี่ยเลือกได้ดีจริงเลยนะทำไม ชอบแต่คนแก่ๆแล้วยังไงกันฮะ
อุ้ย
คนแน่ๆ
เราแค่เกิดก่อนนั่นเอง
พูดมาได้ชอบแต่คนแก่
เออ
ใช่
ๆลิเกเรามีสาวกี่คนลูก
พูดยังไงอะฮะเออ
สาวหลายคน
แต่สาวรุ่นรุ่น
พูดยังไงเลย
ไว้
อุ้ย
หลวงตา ท่องคาถาภาษาหน่อยเลย
ไม่ได้ลูก
หอยแตกหมดแล้ว
คาถานี้ใช้กับเมียอย่างเดียว
ยอมไม่ลงแล้ว
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
ตักหน้างานเลย ตักน้ำสัง นี่
ปากก็แบะอยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
พวกเดียวกัน
มีเรื่องเพื่อน้องกู
ตา
ไม่ต้องหาน้องกูเลย
ไม่เกิดการเข้าใจผิดลูกจวน
หมันไส้นะ แหม เป็นหนุ่มเข้าหน่อยละเมียเป็นเข่งใช่นะ
ทำไงได้เล่าก็ดวงมันพุ่งอะ
แหมศรรามมีเมียเป็นเข่งตาก็มีเมียเป็นเข่ง
ว้าวเมียเยอะเหรอ
เออตาได้ก็เข่ง อาชูด้วย
ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรขอให้ไม้เท้ากระบอกตีกันชงเชงชงเชงชงเชง
นี่ นี่อะไรกันเอ้า นี่อะไรกันเนี่ยเดี๋ยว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 หยุดก่อนมาโหรีมาโหรูหยุดก่อนหยุดหยุดหยุดเจ้าพี่ เบรกเบรกนะหนาเฮ จะไปไหนน่ะเฮมานี่เลยมานี่เลยมานี่มานี่มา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  มาคุยให้รู้เรื่องสิเนี่ย
จ้ะว่าไงจ๊ะ
นี่อะไรกันหนาเฮ ดูสิคนนั้นหมาก็คอนขวักคนนี้ก็คอนขวัก เขาเป็นใครกันเนี่ยในบรรดาเนี่ยฮะ
ที่มาเนี่ย
บอกเลย
ใช่ทั้งหมดเนี่ย
เมียทั้งหมดเลยจ้ะ
อ๋อเมีย เมียหมดเลยเหรอ ตายแล้วมีเวลาสามชั่วโมงด้วยนะเป็นคนนะหนาแฮเมียเยอะขนาดนี้
นี่ ฉันจะขอแนะนำตัวนะฉันเพชรราเมียคนแรกอย่า
วิ ฉันเพียงใจเมียคนที่สองมีลูกด้วย
ส่วนฉันขวัญเดือนเมียคนที่สามเด็กสุดด้วย
ส่วนสัน
อะไร
พระฤาษีโคตเมต
เฮ้ยเขามีแต่โคตมะ
สันเมียคนที่สี่
คือ
ได้กันในอาสมพระเวทจ้ะ
คนละเรื่องแล้วฉันขอแนะนำตัวฉันกลิ่นขจรเมียคนสุดท้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเฮ้ย
ยอด
นี่จะมากไปแล้วนะ
ไม่จะยอม เด็กสุด
อย่าไปยอม
ไม่เป็นเมียตอนไหนเนี่ย
ตามพี่มานะ
มีตาแหนบแค่
เจ้าพี่ท่านควันชัย
ไปไหนแล้ว
ทำไม
จงเห็นใจ เมียบ้าง
เห็นอะไร
ว่าเห็น ฤทธิ์มันเรืองรัง
ทำอะไรฮะ
จำพวกอีนางแสนเปรี้ยว
หมดแล้ว
จำพวกอึ่งอ่างข้างคก
ทั้งคก
จำพวกจิ้งจกตุ๊กแก
หางตาเปรี้ยว
มาร้อง วิ่งแลดู
ใจเย็นๆนะ
แล้ว
เออ
มันน่าหวาดเสียว ดูหรืออีพวกหมาวัด
นี่จะมากไปแล้วนะ
มารุมกัดกันเกลียว
พี่
อะไรเนี่ยนะ
หา
พี่ คิดว่าอะไรเนี่ย เพราะว่าหนู คนนั้นก็จองคนนี้ก็จองทำไมเจ้าของกันไปหมด
มีรอยลบนะ
มาพูดเชิญตัดบท
เพชรนา
ให้เรานั้นอดคงเกี่ยว
สู้เขาไม่ลงพร
จะขอทำศึกชิงชู้
ใจเย็นๆนะ
ให้คนเขารู้ เลยเชียว
เดี๋ยวพี่กลับด้วยนะ
อย่ามาว่าหนูนะ
ไปเลย
โอ๊ย
โปรดฟังเหตุผล เมียคนสุดท้าย
เก่งมากเลยวินยู
ชาตินั้นขวัญชัยเจ้าพี่
จ้า
คนไหน ดีคนไหน ไม่ดี
อย่าว่ากันนะ
ขอร้องเจ้าพี่
ไม่ต้องไปเลย
อย่าเกี่ยว จะเกณฑ์ทหารสักหนึ่งกองพลมาช่วยกันปนเชิญเปรียว
นี่อะไรกันเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เจ้าพี่
ไม่ยอม
ยังไงเนี่ย
ไหนบอกไม่เจ้าชู้ไง
ที่ไปขั้นขวัญชัยดูหรือใครๆก็แย่ง
ดูสิเมียเยอะขนาดเนี้ยต้องแบ่งให้เป็นสัดเป็นส่วนมันไม่งั้นไม่ยอมนะหนาแพร
แล้วจะแบ่งยังไงอ่ะ
แบ่งให้ นะเดี๋ยวแบ่งเอง
ฉันคิดจะตัดขาแรง
ยังไง
แล้วตัดแบ่งไปเป็นเสี้ยว
เขาพูดอะไรนะ
เอ้าท่อนที่หนึ่งท่อนหัว
ไปไหน
ยกให้เป็นผัวเพชรรา ส่วนท่อนขาตัดกว่าเพื่อนยกให้ขวัญเรือนไปเลยเชียว
เอาไปต่อเอง
ตัดไปแล้วสองตอนยังเหลืออีกท่อนห่างแขวน
ใจเย็นลูก
ยกให้เพียงใจไม่เอาละแฟนกอดกันให้แน่นให้เหนียว
เฮ้ยเหนื่อยวะ
สามคืนไม่เบื่อ
แป๊บนึงบรรดาผัวผัวใจเย็นๆพ่อมึง
โอ้โห
ตั้งแต่เอว
นี่ฉันคนที่ไหนเนี่ย
ถึง หัว เข่า
โอ้ย
ชอบเสียงดี
คนนี้กลิ่นเน่าคนเดียว
คุณไม่รู้มีอะไรนะคนเป็นถึงจะใช้ได้
สอง
พี่ ตัดสินใจมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอเถอะ คนสำคัญ ฉันก็มี
เสือ
อะไรเนี่ย
กูต่อยแม่งไอ้สี
กูร้องเสียงน้องฝ้ายเขา
เนี่ย
คนโน้นก็ดึงคนนี้ก็ดึง ตัว พี่น้อง นิดหนึ่ง คนโน้นก็ดึง คนนี้ก็เหนียว พี่อยากจะปลูกห้องแถว ให้มันเป็นแนว
คอยห้าม
ยาวๆให้เมียสาว แม่แยกกันอยู่
แบ่งให้เท่ากัน
ยังไง
จะได้
นะ
ไม่ขู่ขับเคี้ยว กินขจร แม่อยู่ ห้องซ้ายขวัญเรือน แม่ย้ายห้องขวา
ยังไงเพคะ
ห้อง
ต้องเลย
ที่สองรองลงมา
โอ้โหอะไรอีก
แม่เพชรราอยู่เดียว
จะได้เขาบ้างไหมเนี่ย
ถ้าถึง วันเสาร์อาทิตย์
เราไปก่อน
พาไปเที่ยว
พี่จะไม่คิดไปไหน จะอยู่ กับน้องเพียงใจ พี่จะไม่คิด ไปเที่ยว
อย่าเลยนะ
คนนั้นก็เมียคนนี้ก็เมียคนนั้นก็เมียคนนี้ก็เมีย
หมดเลย
เมีย
ทำไม
เมียเป็นคอกเลยเพลีย
โอ๊ย
โอ้ ใจเย็น
คนคนจ้ะ
เดี๋ยวก่อน
หัวหน้าเพียนะไม่ผิดหรอก
เออ
อีนั่นเขาเพียอะไรนะพิงเสาเขาแล้ว เฮ้ยตื่นก่อน ตื่นตื่นจะเลิกแล้ว
จะรีบปลุกทำไม
ทำไม
เดี๋ยวต้องเก็บไฟอีก
ผมช่วยเขาเก็บไฟด้วย
คนนู้นก็เมียคนนี้ก็เมียคนนั้นก็เมียคนนี้ก็เมีย พี่จะเฉลี่ยกันไปนอน ถ้าคืนไหน เวรใครก่อนต้องดูกันตอน ไฟเขียว สำหรับ แม่กลิ่นขจร
ทำไม
พี่คงจะนอน ด้วยไม่ได้
ทำไมนะ
หนุ่มๆแถวนี้สนใจ
ทางนี้เหรอ
สอนรามจะให้ มา
โอ้โหหมดเลยเหรอ
เอาเชิญหนุ่มๆเข้ามา บน
เฮ้ย เรียกใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยดึกๆเริ่มถอดหัวแล้ว
แน่นอน
สุทัศน์สุทัศน์
ครับผม
เฮ้ยไม่ต้อง
ใครก็ได้ใครก็ได้คนนึงมาเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยงั้นเอาไอ้ชุดชมพูฝั่งนู้นไปเลย
เอาเชิญหนุ่มๆเข้ามา ปน
เดี๋ยวก็มาหมด
เอาสิบคน บาทเดียว
หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับคืนนี้
สวัสดีครับ